เขาจะสั่งอันนี้ครับเขาจะสั่งตัวนี้ ได้แล้วครับได้แล้ว
กินกินพี่น้องแซ่บๆเอา
กินกินกิน
กัด ได้บ่
พี่น้องชมบรรยากาศเนาะ
บรรยากาศดีมื้อนี้วิวทิวทัศน์ก็งาม
วิวสวยบรรยากาศตอนแลงๆครับผมตะเวนใกล้ตกดินแล้วพี่น้อง
เลิกงานแล้วก็เลยพากันอาบน้ำอาบในมาหาย่างเล่นซากุระ
ชมซากุระ งามๆเนาะ
คันฝนตกค่ำนี่ก็สิเบิดเด้พี่น้อง
ยังติดปากเนี่ยออกนั่นเนี่ย
<laughs> ออกเลยนะ
ซากุระติดปากบ่
เอาออกเลยนะ
โอ้ยนางเอกเนี่ย อ่ะบ่มีหยังหลายพี่น้องแล้วยางชมไปนำกันครับผมซากุระงามๆครับ พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ งามบ่
งาม
งามขนาดพี่น้อง งามงาม มาพาพี่น้องมาชมครับผม
งามเลยจ้ะ
พุ่นน่ะ เบิ่งพี่น้อง ซี้พี่น้องเบิ่งเนี่ย รถไฟกำลังแล่นมาพอดีพี่น้อง เห็นรถไฟบ่พุ่นน่ะ